เดินทาง ไปไหว้ เจดีย์หลวงตาบัวนำกันครับ พี่น้อง ฟ้าก็ครึ้ม ฝนก็สิตกเลยนะมื้อนี้
ตกไปเลย
อย่าตกเด้อฝนนี่
ตกอยู่มื้อนี้สิตกอยู่ ครึ้มบัดนี้ ทางเข้าวัด โอ้รถหลายอยู่ตัวนี้ แถวนี้มันโรงทานเด้เนาะ มันสิตั้งโรงทานยามมีงาน ศาลารวม แม่ออกพ่อออกมาจังหัน มาจังหันจังเพลนี่แหละครับพี่น้อง
สาธุสบายดีสบายดี
พระเณร ฉันภัตตาหารแล้วก็ มาล้างบาตรอยู่นี่ครับ กำลังล้างบาตรครับพี่น้อง นี่เป็นโรงทานครับพี่น้อง โรงทาน น้ำมันได้แน่ครับ
ค่ะน้ำชามะนาวค่ะ
โอ้ชามะนาว
ชามะนาวกาแฟโอวัลตินฮ้อนมีหมดค่ะ
ครับ
มีหมดนี่คือบ่เหลือ
<laughs> อันนี้เป็นหม่องอันเพิ่นเสด็จมา
ใช่ โอ้ไหนไม่รู้มาแล้วได้พักหรือเปล่า
<laughs> ครับลุงสอว่าหม่องเพิ่นเสด็จมา วัดบ้านตาดแล้วเพิ่นมา พักจำศีลภาวนาอยู่นี่แหละครับ จุฬาภรณ์ครับ สถานที่ ประทับ สถานที่มาพักของ จุฬาภรณ์นะครับพี่น้อง ในวัดป่าบ้านตาดครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไป ศาลา ที่วาง สรีระสังขารของหลวงปู่ ตอนเพิ่นมรณภาพนะครับเนาะ นี่ศาลานี่แหละครับ เดี๋ยวลุงสอพาขึ้นไปครับ นี่ครับขึ้นไปทาง ศาลา ที่วาง สรีระสังขารของหลวงปู่ตั้งแต่ เพิ่นมรณภาพใหม่ๆพุ่นล่ะครับ ผู้ใดสิกราบไหว้ สรีระสังขารเพิ่นก็ ขึ้นมาศาลานี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับหม่องเพิ่น วาง สรีระสังขารของหลวงปู่ ตอนเพิ่นมรณภาพใหม่ๆนะครับเนาะเพิ่นสิวางไว้นี่ ให้ญาติให้โยมมา กราบไหว้ สักการะบูชานี่แหละครับ ลุงสอพา ไหว้นะครับเนาะ นี่ครับนกยูงก็เข้ามา ใต้ศาลา ที่วาง สรีระสังขาร หลวงตาตอนตะกี้นะครับ นกยูง นกยูงก็หลายนกแนวอื่นก็หลายนะครับพี่น้อง <laughs> อ้อมรถคันนี้ มันงวดหน้าสิออกเนาะ คืออ้อมรถคันนี้ สองสามรอบแล้วครับพี่น้อง